รีวิว TCL ห้าศูนย์สาม เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง TCL ที่รองลงมาจากรุ่น TCL ห้าศูนย์ห้า จะเอาไว้ใช้เป็นเครื่องหลักสำหรับคนเริ่มต้นใช้สมาร์ทโฟน หรือจะเอาไว้ใช้เป็นเครื่องสำรองก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยณตอนนี้มีอยู่สเปคเดียวคือรุ่นแรม สามกิก สามารถขยายเพิ่มได้อีก สามกิก รวมเป็น หกกิก ส่วนรอม หกสิบสี่กิก เพิ่ม Memory Card ได้อีก หนึ่งเทราไบต์ ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ส่วนสีที่วางจำหน่ายในประเทศไทยณตอนนี้มีอยู่ สอง สีคือสีเทา Space Gray และสีน้ำเงิน Midnight Blue เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในกล่องว่าเขามีอะไรให้มาบ้าง สำหรับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีสมาร์ทโฟนมาให้อยู่หนึ่งเครื่องนะครับ ติดฟิล์มกันรอยจากโรงงานให้แล้วนะ เป็นฟิล์มกันรอยแบบทั่วไปนะครับ ถ้าอยากได้ฟิล์มที่เป็นกระจกเนี่ยก็หาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปได้ เพราะว่าหน้าจอแบบนี้หาฟิล์มกระจกได้ง่ายนะครับ ในส่วนของเคสนะครับ เคสก็จะเป็นพลาสติกแข็งๆใสๆแบบนี้นะ แต่สังเกตนะครับบริเวณขอบด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านล่างนะครับเขาก็จะเว้นว่างมาให้แบบนี้เลย ในส่วนของการชาร์จนะครับ รุ่นนี้รองรับการชาร์จสูงสุด สิบ วัตต์ ก็เลยแถมอะแดปเตอร์ที่เป็นการชาร์จแบบ สิบ วัตต์มาให้นะครับ แล้วก็ผ่านมอกด้วยนะครับ แล้วก็ขาปลั๊กก็จะเป็นแบบกลมแบบนี้นะครับ สายชาร์จก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C ทั่วไปนะครับ แล้วก็เข็มดันถาดซิมนะครับแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเงื่อนไขการรับประกันนะครับ ก็เปิดอ่านกันเอาเองนะ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นมาให้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ข้างในกล่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวสรุปสเปคเบื้องต้นให้ฟังก่อนนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดหก นิ้ว เป็นหน้าจอชนิด ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด เอช ดี Plus ดีไซน์หน้าจอแบบ V-Notch Display หรือคล้ายๆกับแบบจุดน้ำนั่นเอง ขนาดความบางอยู่ที่ แปดจุดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดห้า กรัม ซี พี ยู ใช้ของ Unisoc เอส ซี เก้าแปดหกสาม เอ จี พี ยู PowerVR จี อี แปดสามสองสอง แรม สามกิก แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ สามารถขยายได้สูงสุดถึง สามกิก รวมเป็น หกกิก รอม หกสิบสี่กิก เป็นแบบ อี เอ็ม ซี ห้าจุดหนึ่ง รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ กล้องหลังกล้องหลักความละเอียด แปด ล้าน รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ ซอฟต์แวร์ปรับแต่งความละเอียดเพิ่มเป็น สิบสาม ล้าน และกล้องเสริมอีก หนึ่ง ตัวเอาไว้วัดระยะ กล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้าน รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ซอฟต์แวร์ปรับแต่งความละเอียดเพิ่มเป็น แปด ล้าน การเชื่อมต่อรองรับ สี่จี Wi-Fi สองจุดสี่ Bluetooth เวอร์ชัน สี่จุดสอง รูแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตร พอร์ต ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ระบบดาวเทียม เอ จี พี เอส จี พี เอส เปโต กาลิเลโอ การปลดล็อกหน้าจอ รองรับการสแกนใบหน้า การสแกนลายนิ้วมือ และรหัสผ่าน แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ รองรับการชาร์จ สิบ วัตต์ ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน สิบสี่ เดี๋ยวมาดูรอบนอกของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ กระจกตัวนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นกระจกกันรอยแบบทั่วไปนะครับ ที่เขาติดฟิล์มมาให้ ส่วนด้านล่างนะครับเขาก็จะมีที่เป็นรูแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็จะมีรูไมโครโฟนมาให้ พอร์ต ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็มีลำโพงหนึ่งตัวที่ด้านล่างมาให้ ทางด้านฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็จะมีปุ่ม power มาให้นะ ตามนี้เลยนะครับ ทางด้านฝั่งซ้ายก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถาดซิม ซึ่งถาดซิมรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับถาดซิมแบบสามสล็อต สามารถใส่ได้สองซิมพร้อมกับหนึ่งเมมนะ Memory Card นะครับ สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์เลยทีเดียว แล้วก็รุ่นนี้รองรับ สี่จี ครับ ในส่วนของความบางนะครับ รุ่นนี้มีความบางอยู่ที่ แปดจุดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดห้า กรัมนะ ก็ถือว่าไม่ได้หนาไม่ได้หนักอะไรมากนะครับ ด้านบนเรียบๆไม่มีอะไร สำหรับวัสดุของฝาหลังนะครับ ก็จะเป็นวัสดุแบบทั่วไปนะครับ พื้นผิวก็ไม่เชิงว่าด้านมากนะครับ ก็จะมีความลื่นๆหน่อยแต่ไม่ติดรอยนิ้วมือได้ง่ายนะ แล้วก็ตรงบริเวณตรงโซนกล้องนะครับ เขาก็จะเคลือบเงามาให้เพิ่มความโดดเด่นนะครับ กล้องตัวบนความละเอียดแปดล้านนะครับ กล้องตัวล่างก็จะเป็นกล้องเสริมเอาไว้วัดระยะนะครับ แล้วก็จะมีแฟลชแบบคู่มาให้นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าสว่างมากน้อยแค่ไหน ก็สว่างประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสว่างอยู่นะ ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือนะครับ รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือให้ แล้วก็สามารถสแกนใบหน้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็ปลดล็อกด้วยรหัสผ่านนะครับ สแกนลายนิ้วมือสแกนได้ไวไหม ก็ถือว่าไวอยู่นะ ถัดลงมานะครับ เขาก็จะสกรีนคำว่า เอ ไอ Camera หมายความว่าเวลาที่เราถ่ายรูปนะครับ ก็จะมี เอ ไอ มาช่วยวิเคราะห์ปรับแต่งภาพให้สวยนะ นี่ โดยภาพรวมแล้วเป็นดีไซน์แบบแนวสไตล์แบบเรียบหรูนะครับ ดูแลรักษาได้ง่ายด้วย ต่อมาเรื่องหน้าจอ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดหก นิ้ว เป็นหน้าจอชนิด ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด เอช ดี Plus ดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นดีไซน์แบบ V-Notch Display หรือดีไซน์คล้ายๆกับหน้าจอแบบหยดน้ำนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของสีสันของหน้าจอนะ เดี๋ยวผมจะเปิดวิดีโอจาก YouTube ให้ดูนะครับว่าสีสันเป็นยังไงโอเคกันไหม เวลาที่เราเข้า YouTube นะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าคุณภาพที่เจอสูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate แต่การแสดงผลจริงๆเนี่ยจะได้สูงสุดแค่ เอช ดี Plus นะครับ แต่ผมเปิด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ให้ดู เพื่อจะให้ดูสีสันแล้วก็ในเรื่องของ bitrate ของวิดีโอนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมาในส่วนของการแคปภาพหน้าจอรุ่นนี้ทำได้หลายวิธีนะครับ เริ่มจากวิธีเบสิกก่อนเลย นั่นก็คือการกดปุ่ม power แล้วก็ปุ่มลดเสียงพร้อมกันนะครับ นี่ทำได้ง่ายๆ แล้วก็ต่อมานะครับ การแคปหน้าต่างแอปพลิเคชัน ให้ไม่ติดปุ่มนำทางด้านล่างนะครับ เวลาที่เราเข้าสักแอปหนึ่งอย่างเช่นตามตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเข้า Google Chrome นะครับ แล้วเราจะเคลียร์แอป จะเป็นหน้าต่างแบบลอยๆแบบนี้นะ แล้วเสร็จแล้วนะครับ จะมีคำว่าภาพหน้าจอด้านล่าง เราก็แตะไปเลย อันนี้ไม่ติดปุ่มนำทางด้านล่างนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการใช้ สาม นิ้วในการปัดลงปัดขึ้นนะครับ เพื่อแคปหน้าจอ แต่เราต้องไปตั้งค่าเปิดก่อนนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ หาคำว่าระบบ แล้วก็ไปที่คำว่าท่าทางสัมผัส นี่ แล้วก็ไปตรงคำว่าการจับภาพหน้าจอแบบ สาม จุด แล้วก็แคปเลย นี่นะครับ จะเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงก็ได้นะสำหรับการบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับ เราสามารถแตะบันทึกได้จากทางลัดการตั้งค่าด้านบนได้เลย เลื่อนลงมานะครับ ถ้าไม่เจอคำว่าบันทึกหน้าจอเนี่ย ให้เราแตะแก้ไขนะครับ ตรงรูปปากกาหรือดินสอเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนหาคำว่าบันทึกหน้าจอ แล้วเราก็ลากขึ้นไปไว้ด้านบนได้เลย แล้วเราก็แตะบันทึกได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกบันทึกเสียงจากอุปกรณ์ หรือเสียงจากไมโครโฟน หรือทั้งสองอย่างก็ได้นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นอันล่างสุดนะ แล้วก็แสดงการแตะบนหน้าจอนะครับ แล้วเราก็กดเริ่มได้เลย นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาหยุดก็เลื่อนลงมาแล้วก็แตะหยุดได้เลย นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าอย่างอื่นเพิ่มเติมเกี่ยวกับหน้าจอต่อเลยนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เลื่อนหาคำว่าการแสดงผล อันแรกก็เกี่ยวกับระดับความสว่างนะครับ รุ่นนี้สามารถปรับระดับความสว่างสูงสุดได้ที่ สามร้อยห้าสิบ นิต ก็ถือว่าสว่างแบบปกติทั่วไปนะครับ ถัดลงมาหน้าจอล็อกนะครับ หน้าจอล็อกเนี่ยตรงคำว่าความเป็นส่วนตัวนั่นก็คือเวลาที่เราตั้งล็อกหน้าจอไว้นะครับ แล้วมีการแจ้งเตือนเข้ามา จะให้แสดงเนื้อหาการแจ้งเตือนหรือเปล่านะครับ เราก็มาตั้งค่าจากตรงนี้ก็ได้นะถัดลงมานะครับ นั่นก็คือระยะเวลาการพักหน้าจอสูงสุดตั้งได้ที่ สามสิบ นาทีนะครับ ถัดลงมาก็มีธีมมืดนะครับ เราก็มาปิดเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ถัดลงมาอีกก็จะเป็นขนาดการแสดงผลและข้อความนะครับ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นขนาดแบบอักษรว่าปรับเล็กปรับใหญ่แค่ไหนนะครับ เราก็มาเลือกจากตรงนี้ก็ได้นะ ข้อความก็จะดูใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ตามนี้เลย แล้วก็ขนาดการแสดงผลนะครับ ให้ทุกอย่างใหญ่ขึ้นหมดเลยทั้งที่เป็นข้อความแล้วก็ไอคอนนะครับนี่ครับ หรือทำเป็นข้อความแบบหนาก็ได้ นี่ หรือข้อความคอนทราสต์สูงนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีที่เป็นแสดงตอนกลางคืน คล้ายๆกับโหมดถนอมสายตานะ นี่เขาจะปรับสีของหน้าจอนะครับ ให้เป็นสีเหลืองๆนวลๆนะครับ ความเข้มเราก็ปรับได้ แล้วก็จะมีสีและคอนทราสต์นะครับ ก็มาเลือกจากตรงนี้ก็ได้ ประมาณนี้ครับในส่วนของการตั้งค่าเกี่ยวกับหน้าจอนะ รุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง แต่ใช้ซอฟต์แวร์เพิ่มความละเอียดเป็น แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลังมีมาให้ สอง ตัว กล้องตัวบนกล้องหลักความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ ใช้ซอฟต์แวร์เพิ่มความละเอียดเป็น สิบสาม ล้านพิกเซล ถัดลงมาก็จะเป็นกล้องเสริมเอาไว้วัดระยะ แล้วก็จะมีแฟลชแบบคู่มาให้ ตรงนี้ก็จะเป็นสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับ เอ ไอ ที่ช่วยวิเคราะห์ปรับแต่งภาพให้ดูสวยขึ้นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูการใช้งานกล้องด้านในเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดภาพถ่ายและวิดีโอจากรุ่นนี้ให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าเปิดเครื่องมาแล้วไม่เจอแอป Gallery หรือแอปที่เอาไว้เปิดดูรูปภาพ ก็สามารถดาวน์โหลดได้จาก Play Store นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า Gallery ก็ได้นะครับ ก็จะมีหลากหลายแอปพลิเคชันให้เราได้เลือกโหลดนะครับ จะมีทั้งที่เป็น Google Gallery Google Photo ก็ได้นะ แต่ตามตัวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมใช้ที่เป็น Gallery แอปตัวนี้นะ เพราะว่ามันใช้งานง่ายดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ถ่ายจากรุ่นนี้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละภาพไปเรื่อยๆนะ เริ่มจากภาพตอนกลางคืนนะครับ ภาพตอนกลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะคุมแสงได้ดีพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ความละเอียดอยู่ที่เท่าไหร่ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับนี่นะ ถึงแม้ว่ากล้องจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ แต่เขาใช้ซอฟต์แวร์ในเรื่องของการปรับความละเอียดของภาพเนี่ยเพิ่มเป็น สิบสาม ล้านพิกเซลให้ อันนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายย้อนแสงนะครับ อันนี้ภาพถ่ายตอนกลางคืนเนาะ สลับกันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายจากกล้องหลังเหมือนกันนะครับ ถ่ายบุคคล อันนี้ก็กล้องหน้าไหม อันนี้กล้องหน้านะครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะ ถึงแม้ว่ากล้องจริงๆเนี่ยเขาจะอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แต่เขาใช้ซอฟต์แวร์เพิ่มความละเอียดเป็น แปด ล้านพิกเซลให้นะครับ อันนี้คือกล้องหน้านะ ก็มีเปิด Beauty นะครับ เป็นยังไงบ้าง เวลาที่ถ่ายอะไรที่มันมีสีสันนะครับ ตัวนี้ก็จะปรับสีสันเนี่ยให้ดูค่อนข้างที่จะสดนะครับ เวลาที่เรามองเนี่ยมันจะดูสวย เดี๋ยวผมให้ดูวิดีโอนะครับ
วิดีโอจากกล้องหลังของ TCL ห้าศูนย์สาม ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ อันนี้ถือด้วย สอง มือนะ ก็ดูสีสันของภาพนะครับ ดูความลื่นไหลของภาพว่าเป็นยังไงกันบ้าง จะประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวมาดูการใช้งานกล้องด้านในว่ามีการตั้งค่าหรือมีโหมดอะไรให้มาบ้างนะครับ เริ่มจากกล้องหลังกันเลยนะครับ ในโหมดอัตโนมัตินะ รุ่นนี้สามารถซูมแบบดิจิตอลได้ สี่ เท่าหรือ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็ที่ด้านบนก็จะมีการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวค่อยมาดู เราก็จะมีฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ให้เลือกอยู่ประมาณ สิบสอง รูปแบบด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีโหมด Beauty มาให้นะ โหมด Beauty เราก็สามารถปรับแต่งได้ตามนี้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโหมด เอช ดี อาร์ นะครับ เอช ดี อาร์ เราก็สามารถเลือกเปิดเลือกปิดได้หรือเลือกเป็นแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีแฟลชนะครับ แฟลชตัวนี้จะเป็นแฟลชแบบคู่นะครับ ก็ถือว่าสว่างมากนะใน rate ราคานี้นะครับ นี่ โหสว่างมากนะ ในส่วนของการตั้งค่านะครับ มีอะไรให้มาบ้าง เริ่มจากด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเลือกพื้นที่การจัดเก็บรูปภาพนะครับ ถ้าเราเพิ่ม Memory Card ก็จะมี Memory Card โผล่ขึ้นมาให้เราได้เลือกนะครับ แล้วก็จะมีการทำงานของปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ เราก็เลือกเป็นถ่ายภาพเพิ่มลดเสียงหรือซูมก็ได้นะ แล้วก็จะมีจับภาพความเร็วสูงนะครับ กรณีที่เราเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆที่สำคัญเนี่ย เราต้องการถ่ายภาพไวๆโดยที่ไม่ต้องเข้ากล้องให้เสียเวลานะครับ เราก็สามารถที่จะกดปุ่มลดเสียงสองครั้งนะครับ เพื่อทำการถ่ายภาพได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเสียงกล้องบันทึกตำแหน่งนะครับ พวก จี พี เอส อะไรต่างๆว่าถ่ายรูปที่ไหน แล้วก็สัดส่วนของภาพนะครับ อยู่ที่ สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า เต็มหน้าจอหรือ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ได้นะ แล้วก็จะมีคุณภาพของภาพนะครับ มีละเอียดมาก แล้วก็ละเอียดแล้วก็ปกติตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเปิดปิดลายน้ำนะครับ เลือกใส่อะไรเข้าไปตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีนับถอยหลังเส้นองค์ประกอบนะครับ เลือกตารางหรืออะไรต่างๆพวกนี้ก็ได้นะ แล้วก็จะมีที่เป็นระดับนะครับ ว่าเวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ย ภาพมันอยู่ในเส้นขนานหรือเส้นตรงหรือเปล่านะครับ ให้เราถ่ายภาพได้รูปภาพที่มันออกมาที่เป็นแนวตรงนะครับ ไม่เอียงไม่เฉียงจนเกินไป แล้วก็จะมีรอยยิ้มชัตเตอร์นะครับ มีป้องกันการกระพริบเวลาที่เราไปเจอแสงไฟนะครับ อะไรต่างๆพวกนี้นะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการลดการกระพริบของภาพนะครับ ของเวลาที่เราถ่ายภาพมาเนี่ย กล้องมันจะมีการกระพริบหรือเก็บเส้นดำๆของภาพอะไรต่างๆพวกนี้ ตัวนี้จะช่วยลดให้นะครับ แล้วก็จะมี เอ ไอ นะครับ วิเคราะห์ปรับแต่งภาพให้นะครับ เราก็มาเปิดจากตรงนี้ก็ได้ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ในโหมดที่เป็นอัตโนมัติ เดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนละกัน ก็จะมีที่เป็น พาโนรามานะครับ ตัวนี้ก็ถ่ายภาพในมุมกว้างนะ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ แนวตั้งแนวนอนตามนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ ซึ่งตรงนี้ในโหมดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับค่ารูรับแสงนะครับ ตั้งแต่ เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า ไปจนถึง เอฟ สิบหก ได้นะครับ ว่าให้พื้นหลังเนี่ยก็คือให้ฉากหลังเบลอมากเบลอน้อยแค่ไหนนะครับ ด้วยตนเองอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับโหมดโปรนะครับ ให้เราเลือกปรับแต่งภาพได้ตามนี้เลยนะ จะมีทั้งที่เป็นชดเชยแสงนะครับ Speed Shutter Auto Focus นะครับ ไอ เอส โอ White Balance อะไรต่างๆพวกนี้เราก็มาปรับแต่งจากตรงนี้ก็ได้ แล้วก็วิดีโอนะครับ วิดีโอทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ จะถ่ายที่ความละเอียดสูงสุดนะครับ ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ตามนี้ได้เลยนะ ถัดมาก็ถ่ายภาพแบบรวดเร็วนะครับ เวลาที่เราถ่ายท้องฟ้าพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะมาเลือกจากโหมดตรงนี้ก็ได้ แล้วก็จะมีอื่นๆนะครับ ก็จะมีภาพและเสียงมี คิว อาร์ Code นะครับ เป็นเบสิกพื้นฐานทั่วไปเนาะ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ จะคล้ายๆกับกล้องหลัง ก็จะมีโหมดอัตโนมัตินะครับ ถ้าเป็นพาโนรามาเนี่ยมันจะเป็นกล้องหลังนะ แต่ถ้าเป็นแนวตั้งนะครับ เราสามารถเลือกกล้องหน้ากล้องหลังได้นะครับ นี่เราก็จะมีการถ่ายที่เป็นโหมดโปรนะครับ ที่เราเลือกปรับแต่งอะไรต่างๆพวกนี้ได้ด้วยตนเองนะ อันนี้ก็จะ standby ที่กล้องหลังนะครับ แล้วก็วิดีโอ วิดีโอก็สามารถเลือกกล้องหน้ากล้องหลังได้ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าและโหมดต่างๆของกล้องนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของประสิทธิภาพและการเล่นเกม รุ่นนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู ของ Unisoc เอส ซี เก้าแปดหกสาม เอ จี พี ยู จะใช้เป็นของ PowerVR จี อี แปดสามสองสอง ในส่วนของ Security Level นะครับ หรือระดับความปลอดภัยจะรองรับที่เป็น แอล สาม ตามนี้เลย ในส่วนของคะแนนการ test นะครับ ที่ผมไป test จากแอป Antutu Benchmark นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยหนึ่ง นะครับ แบ่งออกเป็น ซี พี ยู ห้าหมื่นเอ็ด จี พี ยู หมื่นสี่พัน เมม สี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็ ยู เอ็กซ์ สามหมื่นเอ็ดพัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของการ test ที่เป็น Storage Test นะครับ คะแนนก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสอง ตามนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวผมไปขยายแรมก่อนแล้วกันนะครับ การขยายแรมนะครับ รุ่นนี้สามารถขยายเพิ่มได้อีกสามกิกนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าระบบ แล้วก็ไปตรงคำว่า Memory Extension นะครับ ตัวนี้จะมีตัวเลือกแค่ปิดแค่เปิดนะครับ ถ้าเปิดตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นสามกิกนะครับ ก็คือจะเอาในส่วนของ รอม เนี่ยมาช่วยในเรื่องของแรมนะครับ เป็นแรมเสริมเพิ่มอีกสามกิกให้ตามนี้เลยนะครับ เกมที่ผมจะทดสอบนะครับ จะมีอยู่สองเกมหลักๆก่อนแล้วกันนะ จะมี ROV แล้วก็ พับจี นะครับ เริ่มจาก ROV ก่อนเลย เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าของเกม ROV กันก่อนนะครับ ว่าตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับ ทั่วไปภาพ เอช ดี ก็ได้สูงมากนะครับ แล้วก็การแสดงผลเนี่ยก็ได้สูงมากนะ แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าสนามรบนะครับ ก็ได้อยู่ที่สูงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์หมอกไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบการเล่นเกมนะครับ ที่เป็นโหมดฮีโร่ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เป็นโหมดทดลองนะ ภาพเป็นยังไงกันบ้างครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ ในเรทราคานี้ นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปไปดูเกม พับ จี กันเลยครับ เดี๋ยวไปดูการตั้งค่ากราฟิกของเกม พับ จี กันก่อนนะครับ ว่าตั้งค่ากราฟิกได้อยู่ในระดับไหนนะครับ ไปที่กราฟิกเลยนะครับ ในส่วนของกำหนดเองนะครับ ตรงกราฟิกนะ จะอยู่ที่ลื่นไหลสมดุลได้ไหม ได้นะครับ แต่ เอช ดี ไม่น่าจะได้ นี่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ frame rate ก็อยู่ในระดับปานกลางนะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของความไวนะครับ gyro เปิดได้ไหม ไม่มี gyro นะครับ รุ่นนี้เปิดไม่ได้นะ เพราะว่าไม่มี gyro นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบนะครับ ในโหมดที่เป็นสนามฝึกซ้อมให้ดูก่อนนะครับ ว่าภาพเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ภาพก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้าง ก็ถือว่าโอเคนะครับ การทัดอะไรต่างๆก็ติดมือ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปไปดูการตั้งค่าอย่างอื่นเพิ่มเติมกันต่อนะครับ สำหรับการตั้งค่าอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ จะมีอยู่ สอง จุดที่น่าสนใจนะครับ จุดแรกเนี่ยก็อาจจะมีคำถามนะครับ เกี่ยวกับแอป แอปสามารถโคลนได้ไหมนะครับ รุ่นนี้โคลนแอปพลิเคชันได้นะครับ เขาจะมีที่เป็นการตั้งค่าที่เป็นตัวแอปโคลนนะครับ กดเข้าไป นี่ อันนี้ผมติดตั้งไว้ สอง แอปนะครับ ก็จะมี Facebook แล้วก็ Instagram ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ผมโคลนออกมาไว้แล้วนะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปที่สองเห็นไหมเอ่อ Facebook หนึ่ง Facebook สอง Instagram หนึ่ง Instagram สอง นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะครับ ไปที่การตั้งค่าตรงระบบนะครับจะเห็นคำว่าผู้ใช้หลายคนจะเป็นเหมือนกับการสร้างโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เข้าไปอยู่ในเครื่องนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของความเป็นส่วนตัวของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้เราก็กดเปิดได้เลยนะครับ ถ้าใครต้องการเพิ่มนะ แล้วก็กดเพิ่มผู้ใช้นะครับ อันนี้ก็เปิดให้ซิงก์กันไหมนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ เปลี่ยนไปเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเราเปิดโทรศัพท์เครื่องใหม่นะ มีการ setting อะไรต่างๆนะครับ เหมือนกับตอนเราที่เปิดใช้งานโทรศัพท์ใหม่ๆเลย อันนี้เราก็เซต Gmail หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวข้ามไปก่อนก็ได้ จะข้ามก็ได้นะครับ หรือจะเซตก็ได้นะ นี่ครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นเครื่องใหม่ไปเลยนะ ในเครื่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีข้อมูลสำคัญนะครับ ไม่อยากให้คนภายนอกยุ่งนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้าง Account หรือจะสร้างที่เป็น User e User หนึ่งในเครื่องหนึ่งได้นะครับ รูปที่ไปถ่ายมาสังเกตนะครับ เวลาที่เราเปิดเนี่ยจะไม่เจอนะ เห็นไหม เมื่อกี้ที่ผมได้รีวิวรูปภาพนะครับ ก็จะมีรูปภาพเยอะแยะเลยนะครับ แต่พอมาใช้อีก User หนึ่งจะไม่มีนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ซิงค์หากัน นี่ อันนี้ก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาที่เราจะสลับนะครับ เราสามารถเลื่อนทางลัดการตั้งค่าลงมานะครับ แล้วก็เลือก User ได้เลยนะครับ ว่าจะเอาเป็น Test จะเอาเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ อย่างเช่นกลับไปโหมดปกติ นี่ ทุกครั้งนะครับ เวลาที่เราสลับนะ เขาจะต้องใส่รหัสผ่านนะครับ อันนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เพื่อความสบายใจสำหรับเรานะ นี่ก็กลับมาที่เป็นตัวโหมดปกติแล้วนะครับ ก็จะมีรูปภาพมีแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจ TCL ห้าศูนย์สาม รุ่นนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่าหลายอย่างพอสมควรนะครับ